กำลัง ทำพิซซ่านะครับพอดีทีมงานมากินหลาย เพิ่นเฮ็ดบ่ทันเนื่องจากมีเมนูจองหลายแห่งก็เลย
ไม่ได้กินนกแก้วเลย
ขอเฮ็ดเองเลยนะครับขอเฮ็ดเองนะครับเดี๋ยวจะดูให้ดูนะครับ
วันนี้เลยไม่ได้กินนกแก้วเลย
ดูนะประมาณ7นาทีนะครับ7นาทีต้องปีนบ่
ครับ
ต้องปีนเนาะ
หันครับ
หันเนาะบ่ต้องปีนเนาะหันสิ เดี๋ยวให้ดู ตอนเสร็จนะครับว่าเป็นยังไงครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ
ปัดสาม
เดี๋ยวขออนุญาตขอแนวใส่ในแนวใส่ในระวังน้ำมันห่อนน้ำมันห่อนเด้อ นี่ โอเคนะครับ สุดยอด
คืออะไร นี่ไปทั่วโลกแล้วเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวถือโอกาสสั่งไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ
ไปบ่ล่ะหนู
ก็ปั้นนี่คงทำเองไม่ได้นะครับก็ให้น้องเขาปั้นนะครับ ส่วนอบนี่ผมจะทำเองนะครับเพราะว่า ก็ ทำให้คนที่รักเราก็ต้องทุ่มเทหน่อยครับ ปั้นนี่ตัวปั้นนี่ไอเด้อ
กับอีกอันหนึ่ง
สองหนาเนาะ
ค่ะ
วันนี้สั่งไปสามหน้านะครับ เอาไปฝากพี่น้องรพสตดำผาจักหน่อยนะครับ
ซีฟู้ดหนาหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะอบเองเลยนะครับนี่จะอบเองนะครับ ตัวนี้หนายังไงฮะ
ตัวนี้เหรอคะจะเป็นหน้า
ร่วม
ผลไม้
กับหน้าผลไม้
หน้ารวมค่ะ
เพิ่นมาให้เอาแบบแป้งหนาเพราะว่าถ้าเอาแป้ง บางนี่ไปหอดมันจะแข็งนะครับ
รู้จักคนนั้น
เดี๋ยวผมจะไปอบนะครับ
ค่าจะเพิ่ม
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นพิซซ่าหน้ารวมนะครับ
เลขบัญชี
ของผมนะฮะของผม
เพื่อจะโอนธกส.
นี่ก็ธกสเนี่ย
ถ้าเป็นพร้อมเพย์มันใช้บัตรประชาชนไม่ใช่เหรอ
เลขบัตรเลขบัตรเลขบัตร
มื่อนะแม่ให้เอาแม่เอาบัญชีให้ไงหนูก็เลยเขียนเป็นเลขบัญชี
เอาใช้ธกสได้ เราไปธกสนี่ มันขึ้นชื่ออยู่หรอก
เลขบัตรหรือเลขเบอร์โทรได้หมดได้หมด
020
ที่นี่ใช้บริการบัญชีเงินฝากของธกสนะครับ
179 602
ก็กำลังบอกให้ธกสดอนมดแดงมาดูแลนะครับ
99
ถ้าต้องการเงินทุนขยายอะไรก็ ใช้บริการเรานะครับธนาคารของรัฐนะครับ
500ค่ะ
อุ้ยเป็นตาแสบแท้นี่สิฮอดเมียบ่นอยานมันกินเบิดก่อนเจ้าผมเนี่ย
ว่า ปัจจัยการผลิตเขา ส่วน500ค่าประกันรายได้มั้ง เราน้อยจัง
ตัวนี้หน้าผลไม้นะครับ
พ่อแม่ เป็นส่วนต่าง
ยังว่าโหได้ว่าถาเท่าไรแต่ว่าเส้นใดก็เลย สั่งซื้อเนี่ย
139
เรายังไม่เคยไปชำระหนี้ใช่ไหม ยังใช่ไหม
ไอ้นี่139เนาะ
เพราะท่านชำระหนี้มันก็
รวมเท่าไหร่
หน้ารวม129
129เนาะ
คืนให้อีกคืนดอกเบี้ยให้อีก
ผลไม้139นะครับหน้ารวม129นะครับ
ชำระดีมีคืน
ไม่เป็นไรครับนานๆทีนะฮะเรากิน
ไปชำระเลยครับดอกเบี้ยเดี๋ยวก็คืนให้
รสชาติกิน
20% 30%
มันนี้กับหยดเนาะ
ความเป็นธรรมชาตินะครับ
ดอกเบี้ย 10,000คืนให้ 3,000 น่ะไม่เอาบอก
มื้ออื่นมื้อฮื้อเปิด แล้วก็ปิดต่ออีก2 มื้อ
ตัวนี้เป็นถาดที่ผมสั่งกลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นจบไปแล้วถาดหนึ่งนะครับ เป็นหน้ารวมนะครับ นี่จะเป็นหน้าผลไม้หน้าแนะนำนะครับถาดนี้139 บาทครับ เดี๋ยว อบเองเลยฮะอบเองเลยครับ ไทยหุบล่มปะ ก็เดี๋ยวเวลาเราเนี่ยเราก็ จะอังไฟนิดนึงนะฮะ เราก็จะขยับนะครับหมุนนะหมุน นะ มีเสียบมาหน่อยเนาะ นะเราก็จะขยับนิดนึงนะครับ หมุนหมุนให้ ถาด ของพิซซ่าได้มีโอกาสหมุนเข้าไปสัมผัสไฟข้างในนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้ ไต่แป้งมันเหลืองๆเนาะเขาก็เอาถาดเข้าสแตนเลสเข้าไปอังไฟแล้วก็ ยกนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว โชว์ให้ดูนะครับ หมุนนะฮะ ประมาณ7 นาทีฮะเดี๋ยวให้ดูผลงานครับ ก็จะโอเคนะฮะ
ผมตามหา
เนี่ยทำเองนะครับทำเองนะ ระวังห่อนนะโอเค มังกรน้อยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
มันนั่นอยู่
สุดยอดครับ
ตามลมอยู่ ตามลม
อร่อยฮะ